ครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ พาลูกชายมา เรียนอีเต็งครับ หรือเรียนพิณครับ อยู่ใส่พี่น้องนี่ โฮมสเตย์ศูนย์ภูมิปัญญา อีเต็งไทยชัยภูมิครับ ดรโสโชคสู้นนตาดครับ ไปพาไปชมบรรยากาศกัน เรียนหอดใส่ไปจังไหนมาจังไหนเนี่ย นี่ครับ เป็นโฮมสเตย์พร้อม เป็นหม่องศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญา ชาวบ้าน ยาไทยแล้วหมองนี้เป็นโรงงานครับ โรงงานเฮ็ดอีเต็งพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานเอิ้นอีเต็งครับ ภาษานั้นเอิ้นพิณ
เพราะ เอาเอาโน้ตนี้ก่อน อ่าเอาขึ้นเร็วขึ้นอีกป้า ซอนมี ละอ่าเร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก เยี่ยมมากเร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก ถ้าเราเล่นได้เร็วขึ้นแสดงว่าสมองเราเริ่มจำได้ อ่าแต่ว่าถ้าเรายังเล่นช้าอยู่เนี่ยมันยังแบบเอ้ยยังจำไม่ดีแต่ว่าถ้าเผื่อเราเล่นเร็วขึ้นได้เร็วขึ้นได้แสดงว่าสมองเราเริ่มจำได้แล้วเพราะฉะนั้นวิธีการเร่งมันก็คือเร่งเร็วเร่งค่อยๆเร็วค่อยๆแต่อย่าให้แต่อย่าให้แบบว่า
เป็นโฮมสเตย์ครับพี่น้อง อาจารย์เบิร์ด หมู่ผมเองนี่ละ
อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้ต้องให้ชัดก่อน แล้วเราค่อยเร็วขึ้น ชัดด้วยเร็วด้วยอ่ะ
เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
กีตาร์ ซ้อน
อีเต็งไทยครับ หรือ พิณ ไปพาไปชมโรงงานกันครับพี่น้อง โรงงานทำพิณ ของเพจ อีเต็ง นะครับ โดยอาจารย์ ด็อกเตอร์ครับโสโชคสูนนตาด เพื่อนผมเองคืออาจารย์เบิร์ดครับ ไปเบิ่งโรงงานกันครับพี่น้อง ดูโรงงานทำพิณ ภาษาสากลเนาะเอิ้นพิณเนาะ ภาษาสมัยเก่าเพิ่นอีเต็งครับ เต็งพิณโปง สุดยอดเลยงานฝีมือครับ โดยช่างผู้ชำนาญงาน นี่อันนี้คือ มีคนจองแล้วครับนี่ มีคนจองแล้ว งานฝีมือล้วนๆครับ จ่าสะอ่อนอะไรครับ นี่ ขัดสีครับ ขัดสีทำ เฟด อยู่ในนี่คือ เรียบร้อยแล้ว เพิ่นกันไว้ครับกันขี้ฝุ่นเขา สวยงามครับ นายช่างครับ แน่นอนนี่ดีครับ เป็นงานฝีมือล้วนๆ ตรงนี้ครับ อย่างงามเลย สีสันสวยงาม
เปิดเครื่องได้นะครับ
ฮะ
ว่าจะท้ายหนูเปิดเครื่องได้
บ่เป็นยังครับ ผม เบิ่งแล้ว ผมมาไทย บรรยากาศทีมงานช่างมืออาชีพให้ได้เบิ่งซิ เป็นตาสวรรค์ไหม บ่เคยเห็นแต่แค่เป็นหลายๆที่ไหม นี่คือโรงงานทำ อีเต็งไทย ภาษายุคใหม่ก็จะเรียกพิน เก่งครับเก่งเก่ง สวยงามครับมักเลยล่ะ มี อีเต็งโป่งครับอีเต็งไฟฟ้า นี่ครับนี่ กึ่งโป่งกึ่งไฟฟ้าครับเนี่ย อันนี้ก็จองแล้ว ประสงค์อ่า เป็นคนขัดสีครับ เหลี่ยมมามับ ขัดปุ๊บ เหลี่ยมแบบนี้เลย เหลี่ยมมุงๆเลยเนี่ย เดี๋ยว อันนี้ ผ้าขาวม้า ลายผ้าขาวม้าครับ เอานี่คือแตกแล้วบ่เนี่ยเนาะ ถือเหยียบแล้วมั้งเนี่ย ไปชมบรรยากาศ ใช้ไม้หลายอย่างหลายชนิดครับ สุริเตละตัวแล้ว
แม่น
โอ้ใส่เวลา พูดละสวัสดีประกอบไม้แต่ละขึ้นแต่ละอัน ต้องเจาะต้องมาตีกรอบขัดสีชวีวันอีก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่งเฟสแต่งอย่างอีกมันบ่เนี่ย
แม่นครับ
ต้องให้ได้เสียงอีก
ได้ได้หลายอย่างหมดทุกอย่าง
อืม มักตั้งแต่เอาพวกเจ้าพระอันยังก็ ผ้าขาวม้าใส่แล้วปะ
เคลือบแล้วครับ
แน่นอน
ครับ
โอ้ยังงามเลย ต้องดูไม้ดูเนื้อไม้ให้มันเปลี่ยนอีกพวกนี้ ว่าไปสิหรอกว่าคิดว่าสิเป็นสั้นนะ
ครับ
ขึ้นไม้บ่เปลี่ยนก็บ่งามเป็นลวดลายไม้อีกกันบ่
ครับต้องเบิ่งไม้หน้างามไม้ลายงามไม้เป็นไม้เป็นแผลเขาก็เฮ็ดเฮ็ดให้มันเป็นเป็นตา
โอ้ มันมีลายมันเนาะ
ครับมีลายมัน เฮ็ดหน้าตรงไว้มันก็ลายมันมีลายไม้แล้วงาม ถ้าไม้งามเท่าใดแฮ่งงาม
โอ้
แต่ว่าไม้ถ้าถ้าไม้ร้อยร้อยมันบ่มันหายาก
ท่านใด อืม
มันมาก ไม้ร้อยมีอยู่มีกันแรกๆพู้นล่ะ เราต้องสะสมไว้
สวัสดีหาพ่อไว้ดิ
แม่นครับ ต้องหาตัดไม้ไม้บ่มีเลยหายากๆอยู่เลย
อืมที่เขาว่าเอาไม้ออกมีเฮ็ดน่ะติมันเป็นลายดีดีครับ
ครับ แม่นครับมันเป็นไม้กิน มันเป็นไม้ไม้ผู้ไอ้ที่ผู้เฒ่าเขาเจ้าเฮ็ดสมัยโบราณแต่ก่อนเขาไม้แบบนี้ครับ
โอ้เกี่ยวกับเรื่องของการเบาบ่ครับ
ครับเสียง เสียงมันจะดีกว่ากัน
อืมนี่ครับทีมงานมืออาชีพ จากอีเต็งไทยเพจอีเต็งไทยด้วยเนาะ
จริงใช่ครับ
เพจอีเต็งไทยโดย หัวเรือใหญ่คือท่านด็อกเตอร์ โสโชคสู้นนตาดครับ อาจารย์เบิร์ดครับหมู่ผมเองนี่แหละอาจารย์เบิร์ดก็ได้ นี่พาไปเที่ยวโรงงาน โรงงานเฮ็ดอีเต็ง อีเต็งนี่เป็นภาษาเก่าสมัยเก่าแน่นอนบ่
จริงแม่นแม่นเนาะไปจริงไหมเลยครับ อีแต่ก่อนเขาเรียนยังยังผมก็บ่ฮู้จักคือกัน
ที่
ครับ
ขนาดสมัยใหม่นี่ฮู้แต่พิณได้เด็กน้อยรุ่นใหม่อะ
เราไปที่นี่แหละ เก่งอาจจะเป็นไม้เก่าล่ะ
อีเต็งน่ะที่เป็นพวกพิณโป่งแบบที่เจ้าเพิ่นเนาะ
ครับ
บุกบุกโรงงาน ท่านด็อกเตอร์โสโชคสู้นนตาดครับผู้ใดโอ้มีแต่น้ำงามแต่สวรรค์ไร มาเด้อผู้ใดอยาก ได้พิณโป่ง พิณโป่งไฟฟ้า วินไฟฟ้า ที่นี่ครับที่เดียวที่บ้านหนองบัวขาว ตำบลชีรองแน่นอนเนาะ แม่นบ่เหรอ หนองบัวขาวตำบลชีรองบ่
แม่นครับ
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับนี่ครับ ศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่น อีเต็งไทยนะครับ มาเบิ่งได้ครับผู้ใดอยากเรียนเพิ่นก็เปิดสอนครับผู้ใดอยากได้เพิ่นก็ขายให้คือกัน ไป มีแต่งานฝีมือเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่เป็นดอก งามหลายซะออนไลน์ ถ่ายคลิปบรรยากาศ มาให้ชมให้ดูกันครับก่อนที่เป็นพิณก่อนที่เป็นอีเต็ง นะครับ บรรยากาศมาให้เบิ่งพร้อม คลิปนี้ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง หลายๆหม่องหลายๆบ่อนหลายๆอาชีพนะครับเนาะ ท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องสุขๆกันมาร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าสวัสดีครับ